สบายดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง boua วอน boua วอนเด้อ ป้า มาเบิ่งนี่นะ ขี้เข็บเข้าเฮือน นั่งอยู่แล้วลวดลวดลวดมา มึงซอก <laughs> ไม้มาทับเกือบบ่ทันนี่นะ มึงดู อ้า ตัวใจหมดอะ <laughs> เกือบมาผ่านค่ะ เข้ามาทางนั้นนั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่เสีย เข้ามานี่ เข้าลวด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 มานี่ เกือบมาฮอดตีน เกือบ <laughs> โอ้ ตายตายตาย เป็นไงแท้ยาวว่ะ ขี้เข็บเนาะ ห้องขี้เข็บ <laughs> แต่ยานเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย ขี้ย้านมันอีกคืนมา <laughs> คืนมาเดียด <laughs> บ๊ายบาย.